รายการนี้เหมาะกับกลุ่มเกษตรกรนำเสนอเนื้อหาสาระเกี่ยวกับเรื่องการทำเกษตร
ทุกคนครับก็วันนี้เรามาอยู่ในการปลูกอะโวคาโดนะครับ หลังจากที่เราได้ย้ายอะโวคาโดมานะครับ ลักษณะของอะโวคาโดที่ทำการย้ายมานะครับ จะมีทั้งหมด 2 ลักษณะนะครับ ลักษณะแรกคือตัวนี้คือเขาซื้อมาได้ประมาณ 2 ปีแล้วนะครับ แล้วก็ฝั่งบริเวณนี้ เพิ่งลงมาได้ประมาณซื้อมาตอนนั้นเขาอายุประมาณ 3 เดือนครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 8 เดือนแล้วพร้อมที่จะปลูก แต่เนื่องด้วยว่า ข้อเสียของมันคือ เราทำการเก็บไว้ในเวลาที่ระยะเวลาที่ยาวนานเพราะเราใช้เวลาเตรียมแปลงเนี่ย ตั้งแต่เดือน มีนาจนถึงตอนนี้เดือนอะไรเนี่ยสิงหาคมใช้เวลาเตรียมแปลง 5 เดือนนะครับเนื่องด้วยว่า ระยะเวลาของฝนนะครับ มัน เลยทำให้เกิดการ delay ของระยะเวลาต้นไม้ที่ยาวนานนะครับ เซตนี้คือเซตประมาณ 2 ปีครับอายุของเขา ก็หลังจากนี้คือทำการปลูก โดยที่ลักษณะของต้นคือเราจะสามารถช่วยเขาให้เจริญเติบโตเร็วคือ ลักษณะของต้นพืชที่เราย้ายมานะครับ คือรากของเขาลงดินไปแล้ว เราก็เลยทำการ ตัดนะครับท่อนของเขาเนื่องด้วยว่าเขาท่อนที่ยาวเกินไปเดี๋ยว ให้กล้องตามมาดูนะครับผม เพราะตอนนั้นอ่ะคือต้นของเขาอ่ะคือโอ้โหเนี่ยลักษณะเขานี่เลยนี่ เขามีความสูงค่อนข้างที่มากครับเพราะว่าถ้าเราปลูกลักษณะนี้มันปลูกได้ครับ แต่ว่าต้นไม้ของเขาจะใช้แรง active ค่อนข้างที่จะเยอะครับ ช่วย ให้ตัวเขาเองรอด เพราะฉะนั้นเราก็เลยช่วยเขาโดยที่ว่าเราจะตัด กิ่งของเขานะครับ โดยที่การตัดนะครับ คือตัดท่อนของเขาคือ เราใช้ปูนแดงนะครับ หรือใช้อะไรก็ได้นะครับ ที่ มี สรรพคุณนะครับ เป็นเบสนะครับ มาทาหน้าบริเวณหน้าไม้ของเขา เพื่อที่ว่าอะไรเพื่อที่จะไม่ให้พวกเชื้อโรคเชื้อราต่างๆ เจาะกินบริเวณ เยื่อผิวบริเวณลำต้นของเขานะครับ ฉะนั้นเราอาจจะใช้เป็นปูนแดง ปูนขาวขี้เถ้าก็ได้ที่มีรสกดเป็นเบสนะครับ หรือใช้กาวลาเทกก็ได้ครับทา ก็คือเราทานี้ปิดไม่ให้มีเชื้อโรคเข้ามาเหมือนอารมณ์เหมือนแบบคนนะครับที่ทำแผลเราก็ใช้พวก น้ำยาฆ่าเชื้อล้างแผลก่อนเบตาดีนแล้วก็ใช้ผ้าปิดนะครับเพื่อป้องกันเชื้อโรคอันนี้ก็เช่นกัน นะครับ โดยที่การตัดนะครับ เราไม่ควรตัดบริเวณที่มีลักษณะเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้คือ อันนี้คือเนื้อไม้ของเขาเริ่มมีการเจริญเติบโตที่เต็มที่แล้วนะครับ เราควรตัดบริเวณที่มีสีเขียวคือเยื่อบุของเขามีลักษณะที่ค่อนข้างที่ จะยังสามารถเจริญเติบโตไปได้นะครับ แล้วก็ดูบริเวณตาของเขา ตัดให้มันมีตาให้ที่พร้อมที่จะแตกเยอะๆครับ อันนี้คือเป็นเซตที่เราทำการตัดเรียบร้อยนะครับ อายุประมาณ2 ปีเราจะทำการไปปลูกกัน แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมจะใช้ยานะครับก็คือ Black Color นะก็คือจะเป็นยาป้องกันนะครับ ก็คือป้องกันเชื้อรา ก็คือเพิ่มประสิทธิภาพ ให้ต้นพืชนี่คือเขาจะแทรกซึมไปตามเยื่อเซลล์ของผิวพืชเนี่ย ก็คือเป็นยาป้องกันไม่ให้เชื้อราเชื้ออะไรมากัดกินเขา ผมก็จะทำการฉีดนี้ ครับฉีดบริเวณโคนบริเวณต้นให้มันครบนะครับ โดยที่ฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พักต้นไว้สักนิดนึงนะครับ แล้วก็ให้แผลบริเวณนี้เขาแห้งแล้วก็ลงปลูกได้นะครับ โดยการลงปลูกนะครับ มีเทคนิคที่ว่าเราก็ทำการล่อน้ำทุกวันนะครับ แต่อย่าให้น้ำเยอะนะครับ ถ้าเราให้น้ำจนแฉะหรือจนเยอะเกินไปบริเวณน้ำท่วมขังอ่ะจะเกิดปัญหาต่อมาคือโรครากเน่านะครับ เพราะว่าช่วงนี้คืออารมณ์เหมือนรากเขายังไม่แข็งแรงครับรากเขายังไม่สามารถที่จะหาอาหารได้ ฉะนั้นเราต้องช่วยเขาให้มากที่สุดคือ ตัด การคายน้ำของเขาลดการทำงานของต้นไม้ให้เยอะที่สุด ให้ต้นไม้เขาพักผ่อนให้เยอะที่สุด ตอนนี้คือ เขายังเหนื่อยล้าคือเขาพูดง่ายคือเขากำลังตกใจอยู่ครับ ฉะนั้นเราก็เลยต้องใช้วิธีต่างๆในการช่วยเขา แต่ทีนี้คือ หลังจากที่เราปลูกไปแล้วนะครับ ผมเราจะทำการใส่ เขาเรียกว่า ยานะครับ ก็คือจะเป็นยาบำรุงรากก็คือยาเร่งรากนะครับ คือเราจะฉีด ให้บริเวณต้นเขามีความชุ่มชื้นนะครับ แล้วก็บริเวณรากนะครับ แล้วก็ฉีดเช้าเย็นเช้าเย็นล่ออย่างนี้ทุกวันประมาณ1 อาทิตย์นะครับเขาก็จะเริ่มมีการแตกกอแตกหน่อแตกตาขึ้นหน่อยแล้วครับโอเคครับ นี่ก็จะเป็นเทคนิคดีๆนะครับ ในการทำก็คือการย้ายต้นไม้ จาก บริเวณที่ อยู่ที่เดิมนะครับแล้วย้ายมาใหม่ สังเกตดูรากของเขาครับ นี่คือรากเขาจะเริ่มลงดินแล้ว เราต้องสังเกตดีๆว่า เวลาเราถอดมาไอ้รากตัวนี้มันมีการขดอะไรอยู่ไหม นะครับนี่ให้เหลือรากแก้วไว้ให้เยอะที่สุดนะครับรากแขนงตัดทิ้งบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับผมโอเคครับวันนี้ความรู้ดีๆมีแค่นี้ครับขอบคุณครับ ตอนนี้นะครับเราก็ทำการฉีดยา Black Color อยู่นะครับ เพื่อที่ช่วยให้เขา ร่างกายป้องกันพวกเชื้อราพวก เชื้อรานะครับ ป้องกันพวกเชื้อราพวก แบคทีเรียต่างๆนะครับ ที่จะมาทำให้ต้นของเขาไม่แข็งแรงนะครับ อันนี้เราก็ทำการฉีดบริเวณที่โคนต้น นะครับ แล้วก็บริเวณ ลำต้นนะครับ ฉีดให้ทั่วๆเลยนะครับผม
เริ่มฟื้นแล้วเนี่ย แต่ต้องตัดยอดทิ้งหมดเลยสูงจัด